Perk จดจำค่าของ Nightmare ได้รับการ buff ให้เก่งขึ้น คือด้วย perk นี้เมื่อก่อนอะเมื่อเราทำ damage ใส่ sur ที่เป็นเป้าหมาย เราจะได้ stack มา แล้วก็แต่ละ stack อะจะทำให้ sur เปิดประตูช้าลง 5 วิต่อ1 stack โดยจะเก็บได้สูงสุดแค่ 4 stack เท่านั้นเนาะ ก็ทักว่า sur จะเปิดประตูช้าลง 20 วิ แต่ patch นี้ buff มาให้เราสามารถเก็บ stack ได้สูงสุดคือ 5 stack เลย แล้วก็จะเพิ่มเวลาในการเปิดประตูช้าจาก 5 วิเป็น 6 วิแทนเนาะ คือฟังดูเหมือนน้อยนะ แต่ถ้าเกิดเราฟาร์ม stack จนครบอะ sur จะต้องใช้เวลาเปิดประตูทั้งหมดเกือบ 50 วิได้เลย นี่ยังไม่รวมกับ perk และทางออกอีกที่จะเกิด perk นี้เราแขวน sur จนครบอะ sur ก็จะต้องรอให้ประตูหายกั้นไปอีก1 นาที ก็คือมันจะเสียเวลามากๆ โอเค แล้วก็ใน2 perk แรกเนี่ยจะเป็นสายฆ่าเป้าหมายเนาะ โดยอันแรกเนี่ยจะเป็นความคับแค้นเลนคอที่จะเกิดเครื่องไฟสุดท้ายถูกปั่นติดอ่ะคนที่เป็นขายมุมหรือเป้าหมาย เขาจะติดปากกำบัง แล้วก็ถ้าเกิดเราล้มเขาได้ เราจะสามารถโมลีเขาได้ทันทีเลย แล้วก็ perk 2เนี่ยจะเป็นเกมเริ่มแล้วที่จะเกิดเราทืบไม้ทืบเครื่องหรือทืบประตู ตอนไล่คนที่ไปขายมุมอยู่ เราจะได้แบบให้วิ่งไวขึ้น 5% เป็นเวลา 10 วิ แต่ความสามารถนี้เราไม่สนนะ เราสนความสามารถที่ถ้าเกิดเราตีคนไหนได้มากที่สุดอะ perk นี้จะทำการเปลี่ยนคนนั้นเป็นเป้าหมายแทน ที่ใส่มาเพื่อให้เราสามารถเปลี่ยนขายมุมได้บ่อย ก็เพื่อที่จะใช้ perk แรกโมลิตอนให้เกมแบบคมๆนั่นเองเนาะ แล้วก็ add-on ที่เอาไปเนี่ย อันแรกจะเป็นภาพถ่ายชั้นเรียนที่จะทำให้ถ้าเกิด sur ที่เข้าฝันอยู่และเปิดประตูอ่ะเขาจะถูกแจ้งเตือนเป็นออร่าตุ๊บๆให้เรารู้ แล้วก็ให้ออนนี้เนี่ยจะปลดล็อกความสามารถให้เราสามารถ warp ไปที่คันยกประตูได้อีกด้วย อันนี้บอกเลยดีจัดตอนท้ายเกม แล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะเป็นกระปุกยาที่จะเกิด sur ยิ่งออกฝันมากเท่าไหร่เขาก็จะยิ่งกลับเข้าฝันได้เร็วมากขึ้นเท่านั้น โอเคเดี๋ยวผมจะนำเอาเซตนี้ไปเล่นกับไม้อ้วกด้วยเนาะดูผมจะใส่ออนเป็นติดเชื้อและเปิดกรอบกับติดเชื้อได้ไวขึ้นเนาะโอเค ก็จะมีตามนี้ในเกมกันดีกว่าเดี๋ยวกูดูคลิปนี้มีสปอนเซอร์นะครับ ร้านโฮลิไสตัวแทนจำหน่ายหูฟังที่เทพที่สุด สั่งซื้อง่ายจัดส่งไว เลือกได้เลย ไม่ว่าจะเล่นเกมหรือฟังเพลง หูฟังบลูทูธหรือ wireless ก็มีครบถ้วนทุกสไตล์ และอย่าลืม โค้ดPeeyin รับส่วนลด 100 บาท เมื่อซื้อครบ 2,000 บาทนะครับ มากลับมากับตัวอ้ายฝันร้ายอีกแล้ว เอ้ย จะว่าไปด่านนี้พอมันเล่นกับตัว Nightmare แล้วแสงสีมันดูดีขึ้นเยอะเลยนะ มาแล้วผมเจอเฟิงหมินข้างหน้าแล้วครับผม นี่แล้วผมเจอใครด้วยวะเนี่ย หลายคนเลยอะ เฮ้ยตีมา เอ้ยโอ้ยโอ้นี่โอเคมึงลงมา เรียบร้อยลงไปมาก่อนทีนึง มาแล้วคนนี้เป็นขายมุมด้วย ปาไป โดนไหมเอ้ยแล้วโดนด้วยน่ะ ตอนแรกนึกว่าแบบไม่โดนแล้วคนนี้มัน มาบล็อกเพื่อนเฉยๆเลย มาแต่เราต้องไล่คนไปขายมุมนะไม่งั้น stack ที่เราเอามาคือมันจะกลายเป็นแบบ อะไรที่ศูนย์เปล่าทันทีโอเค รอมารอบนึงเรียบร้อยหลงไปก็ต้องโดนละไม้ไม้เทพด้วยเอ้ยข้างบนจะปั่นติดแล้วนะข้างบน เอ้าอะไรวะเนี่ยอันนั้นโดดเรียกเลยหรือว่าไง ขอแขวนนี่ก่อนแล้วก็ นี่ขึ้นบนด้วยกันเพื่อนโดดไหมโดดปะ โอเคนึกว่าจะโดดลงมานึกว่าจะมีการแบบ แบบหลงเชิงซะหน่อยอะไรอย่างนี้โอเคฟาดหลังมาก่อนทีนึงขายมุมเปลี่ยนปะ ผมว่าขายมุมเปลี่ยนไปหา คนนั้นแน่เลยริเบก้ารอบหน้านะแต่คือวันนั้นฮิวไปแล้วช่างมันแล้วกัน ขอเก็บ stack ก่อนแล้วกันตอนนี้ได้ไงขายมุมเปลี่ยนไปหาที่เพื่อนเลยก่อน เอ้ยหอนเสาเฉยเปลี่ยนก็ได้วะนี่มาเสานี้ก็เลยไม่รีบ มาขึ้นบนไม่ใหญ่ต่อสักรอบแล้วกัน ตุ๊บๆหน่อยไหม รอบนี้คือไม่มีตุ๊บๆอะไรทั้งนั้นตอนนี้ แล้วมิคล่าไปออกฝันแล้วอะมาแต่ไอ้นมม่วงที่เราเอามาอีกอันนึงคือถ้าเกิดยิ่งออกฝันเราก็จะแบบว่า ให้เจอเข้าฝันแบบง่ายขึ้นในภายภาคหน้าเอ้ยระเบิดก่อนทีนึง เครื่องนี้ก็ปั่นได้เยอะโอกาสนะเครื่องของใครเนี่ยเอ้ยรอยนี้นี่ไงเรเบก้าอยู่นี่ คนนี้ไม่ได้อยู่ในฝันนะผมก็ปล่อยไป รอทีนึง เข้าหลังมาก่อนเอ้ยคนนี้ไม่เปลี่ยนขายมุมเฉย สวัสดีเพื่อนเอาไงดี โอเคผมจะหลอกก่อนนะผมจะมูหลอกกลับมา เอ้ยหลอกมาได้เลยเหรอคนนี้โอ้โหคนนี้เซียนยังไง คือแบบหลอกฟงหลอกไฟก็เลยปล่อยไปเพื่อน โดนมาก่อน ทันป้าคิดว่าถ้าหลังอยู่คิดว่าอย่างนี้นะคิดว่า โอ้โหไม่ทันโอเคนะก็เสียไม้อยู่ เสียดายมันหนืดน้อยเกินไปอ่ะโอเคว่าขึ้นมาใหญ่กว่าดีกว่า ยังไม่อยากกับว่า ไล่คนที่แบบนานเกินไปเพราะว่าคือขายมุมมันมาหาคนที่แล้วอ่ะ วันนี้นกบินตรงนี้แปลว่า นี่คนที่เขาอยู่นี่ชัวร์ มาขอฟาร์ม stack ขายมุมก่อนแล้วกันผมว่าคนนี้น่าจะเปลี่ยนอยู่ป่ะคิดว่าเอ้ยเอาเลยเปลี่ยนก่อน โอเคเสียงนี้โดดกลับมาชัวร์ ถ้าเกิดตีกันนี้จะเปลี่ยนป่ะเปลี่ยนมาหาไปป่ะคิดว่า เปลี่ยนไหมเฮ้ยไม่ยอมเปลี่ยนด้วยผมว่าเปลี่ยนมาหาตอนมันล้มแน่เลยอะ ว่าไอ้จริงเซตขายมูนี่ก็ ยุ่งยากการอยู่เนี่ยคนนั้น อยู่ในบ้านเล็กครับผมเห็นตัวอยู่นี่ไงเห็นตัวอยู่ว่าละ โดดต่างไหมเฮ้ยโดดยิงเฉย ปล่อยไป คนที่เข้าฝันแล้ว โดด เอ้ย ฝั่งกันดีกว่าไม้นี้ไม่ใช่ไม้นี้ประตูนี้ จุดๆมันโหดเกินอ่ะโอเคเราได้ขายมุมเราพังนี้เราจะไปขึ้นจึงนึง อ่ะคนนี้ปะเนี่ยโอเคเฉียวปิ้งปิ้งเลยเหรอบางทีก็สุดยอดเกิน เพื่อนพับ โดดเฮ้ยไม่ยอมโดดคนนี้โคตรสุดเดี๋ยวนะรอบวนมัน ยาวขึ้นมาเนี่ยแมปเนี้ยปกติมันไม่ได้ยาวขนาดนี้ ตรงนี้ถึงปะถึงอยู่ปล่อยไป เอ้ยผมไม่ชอบเลยเวลากดคลิกขวากับ skill เนี้ยมันชอบแบบเดินหนืดอะเดหลอกโดดอย่างนั้นเหรอเพื่อน ตรงนี้ตายยากป่ะคิดว่า ตายอยาก โอเคไม่มีไม่ต้องกดผมต้องตีขายมุมอีก2รอบเนี่ยกว่าเราจะได้เล่นแบบเซตติ้งจริงจังอะก็ค่อนข้างยุ่งยากแล้วก็เหนื่อยเอาการอยู่ สวัสดีเพื่อนออกไปไหนโอเคออกไปหลังนู่น มา เอ้ยกี่ตุ๊บวะเนี่ยหลายตุ๊บเกินโอเคไม่ใหญ่คนนึง ขายมุมเปลี่ยนหน่อยเราตีคนนี้ก็เยอะโอกาสอยู่นะเอ้ยไม่ยอมเปลี่ยนอะไรนั้นว่ะคนนี้ เมื่อกี้เห็นตุ๊บๆอีกคนนึง ตรงนี้บูนะผม บูแล้วก็ไม่รู้วันเนี้ยคือแบบโอ้โหไม่อยากตามเลยโอเคช่างมัน เอ้ยโหทำไมตีนี้แบบสุดจัดจังวะแล้วผมกด warp ตรงนี้เพื่ออะไรเนี่ยตอนแรกจะไปเคยไกล เขาออกมาตรงนี้นี่ริบิก้าอยู่นี่โอเค คนนั้นออกก่อนแล้วผม โดนไหม สักจึงนึงเอ้ยไม่โดน เอายิงเครื่องไหลไวเอาการนะไหลไวแบบมากๆเกินไปด้วยซ้ำมาตอนนี้ผมว่า โอเคมุดออกกลับมาเรียบร้อยหลงไฟนิดนึงปานกลางเอาโดนใครเนี่ยอะไรตุ๊บๆข้างล่าง อันนี้อะไรเนี่ยอ๋อฮิวอยู่ข้างล่าง ฮิวตรงนี้เหรอ ฮิวตรงนี้เพื่ออะไรก่อน <laughs> ตอนนี้เหลือใครไหนที่ผมไม่เคยแขวน รู้สึกเหมือนจะเป็นริเบก้า จริงริเบก้าคนเดียวที่ยังไม่แบบยังไม่เคยแขวน ต้องหาจังหวะก่อนเนี่ยบูนอยู่ในห้องเนี้ยผมขี้เกียจแบบมาพังชิบหายเลย แต่คือเป็นปูนรอบลอยอะไม่พังก็ไม่ได้นะหาตัวซื้อยากจัด เอ้านี่พ่อหนุ่มคนนี้สวัสดีเพื่อนเอาไงดี มานี่มาหาคนนี้ก่อนดีกว่าเพราะว่าคนนี้เราก็ยังแบบไม่เคยแขวนจริงจังปล่อยไป เข้าปั่นได้ไหมมาเพื่อนปั่นกี่โมงก่อน รอก่อนทีนึงเอ้าหลงจริง หลงก็ต้องตบหลังไปก่อนทีนึง วนต่อมามันจะขึ้นข้างบนอีกแล้วไม่อยากตามเลยอะ แต่เราวับดักข้างบนได้อยู่นะเดี๋ยวลองดูลองดู โอเคคนนี้จะลงล่างหรือขึ้นบนเอาไงเพื่อน มาตอนนี้คือ ตะกี้ว่าเรามาแล้วผมว่าขึ้นบนชัวร์คนเนี้ยเปล่าวะ อันนี้ไม่รู้เอ้ยอยู่ที่จริงนี่ไงนี่ไงเจออยู่ เพื่อนปล่อยไปโดนไหม เออโดนอยู่อย่างนี้คือจะโดนต่างช้านะอย่างนี้น่าจะได้หลังอยู่คิดว่า นี่ได้หลังอยู่เอาละไข่มุมเปลี่ยนไปหาคนดีแล้ว <laughs> เฮ้ยมีคนฮิวกันตรงไหนวะน่ะโอเคตรงนี้เอง แล้วคือเขามีบูนนะผมว่าเขาน่าจะฮิวทันอยู่เพราะมันก็ฮิวไวออกการนี่ไงไม่ทันจริง โอเคมาแต่ตอนนี้คือ stack กั้นตัวเราครบหมดแล้วโอ้โห ทุกคนปั่นไฟโหดจัดมากอะแป๊บเดียวเองอะคนนี้อยู่ที่ แต่ว่ารอบหน้านะเราต้องซ้ำใครนะริบิก้าไม่งั้นคือเราแบบอดเล่นนั่นแน่อดเล่นกั้นประตูแน่ เพื่อน โอเคลงไปละ ไปเพื่อนริบิก้าขอหวดหน่อยสักทีนึง โดนไหมสักป้าบหนึ่งเอ้ยโดนใครมั่งก็ไม่รู้ตอนนี้โอเคขอตีนี้ก่อนเพื่อเป็นการถ่วงเวลา สักแบบถึงหนึ่งโอเคตกตามเซอร์ไปเลยเอ้าคนนี้ โอเคเห็นริเบก้าอยู่ไกลนะเดี๋ยวเราค่อยแบบไปดีแล้วกันเอ้ยแต่ยากก่อนน้องโอ้โห อย่างสุดจังวะโอเคผมปล่อยก่อนริเบก้าอยู่นี่นี่ไงเห็นตัวละ เพื่อนโดนปะสักป้าบไม่โดนอะไรทั้งนั้นตอนนี้ คนนี้ตีหลังมา ตายักแม่นจังอะตีเนี่ย โอเคผมก็หมุนออกตรงนี้ดีเรียบร้อยคนนี้หลงไฟ โดนไหมเรียบร้อยโดนจนได้ แล้วผมต้องตีใครเดี๋ยวขายอีกรอบนึงอ่ะถึงเราจะได้แบบ full stack อ่ะเพื่อนแทงหลังมา จะได้แบบไล่จุดสุดกัน อีกแค่ทีเดียวผมเราจะเป็นชัยแล้วตอนนี้โอเคปิดหน้าต่างตาหมดเลย ไป ให้เขานิดหน่อยสักนิดนึงก็ยังดี มุดออกกลับมาไว้รอบนึง คนที่ฉี่ปะไม่ยอมฉี่แล้วนั้นมาดิเพื่อนเอ้ยแล้วใครฮิวกันไหนวะเนี่ยโอเค ฟาดไปเลย มาคนนั้นฮิวตรงนู้นทำปะเนี่ยโอเคไม่ทันนะผมเรียบร้อยเครื่องติดแล้วผมมาแล้วผมก็โมลีเอ้ยกดผิดนิดนึงไปกันโอเค stack ครบ5ละโมลิเลยมันจะเปิดประตูช้าอะไรเนี่ย จากทุกสิ่งทุกอย่างบอกเลยว่ามันแบบช้าแบบช้ามาเอาแล้วประตูกั้นไหนวะเนี่ยเมื่อกี้ลืมดู กั้นดีปะคิดว่าโอเคเอาที่ประตูก่อนเอาที่ประตูนิดนึง ประตูนี้ปะเนี่ยไอ้ประตูนี้จริงทุกคน <laughs> เอาแย่งโดนตาอย่างนี้มาเพื่อนคนที่ขายหมูป้าคนนี้ขายหมูป้าแล้วเขาจะมาฮิวกัน หน้าประตูไม่โดนเฉย รอก่อนทีนึง รอก่อน เอ้ยออกนี่เฉยโอ้โหลงเสียง ลงไฟ เพื่อนแอบโดนก่อนสักป้าบหนึ่ง โดนต่างไหมไม่น่าทันหรอกคิดว่า แต่ยากไหมเนี่ยคนนี้จำไม่ได้จริง โอเคเพื่อนเปลี่ยนขามาโอเคแล้วเปลี่ยนขามุมหาคนนี้เฉยเลย มาดิไอ้ โอ้แบบ จ้วงหลังมา <laughs> แล้วคือว่ามาถูกประตูได้ไงประเด็นอะ ตอนนี้ประตูยังกั้นนะผมตอนนี้ก็พยายามหาตัวเซอร์ก่อนแล้วกันมาอีกแค่แป๊บเดียวเขาน่าจะเข้าฝันละอันนี้ไม่รู้นะแต่เราก็พยายามดักอยู่เพราะประตูมันก็แบบอยู่ใกล้เอาการอยู่ครับผม ทุกคนพูดจริงไหมแต่เนี้ยผมไม่ได้ใช้แบบไม้ปลอมเลยผมใช้แต่เลือดอย่างเดียวเอ้ยผมเจอรอยป่ะน่ะโอเคแล้วผมเจอรอยจริง เอ้าเดินชนเฉยมาที่เพื่อนโอเคแล้วคือคนนี้เข้าฝันละ รอทีนึง โดดที่เฉยทันเพื่อน ทันปะ ไม่ทันหรอกคิดว่า ตีหลังมาเรียบร้อย แล้ว คนนี้ล่ะคนนี้อยู่ที่ฝันไหมโอเค คนนั้นอยู่ไหนก็ไม่รู้คนนั้นเฮ้ยผมเจอรอยทุกคนผมเจอรอย เปิดได้จึงหนึ่งนะเปิดได้จึงหนึ่งแต่คืออยู่ไหนเราก็ไม่รู้ วาร์ปมา เอ้าหายไปไหนก็ไม่รู้ตอนนี้ เฮ้ยผมเจออยู่นี่ว่าแล้วเห็นรอยแบบลางๆปล่อยเพื่อนหรือก็สักจึงหนึ่ง จึงเพื่อนปะ จึงเพื่อนปะคิดว่า โอ้โหดึกทันเฉยดีได้แบบตีคนที่ล้มได้ก่อน ผมเบื่อละจุกเด็กเนี่ยคือแบบอะไรจะวนกันแบบโหดชิบหายขนาดนั้นโอเคเพื่อนฟาดหลังมา เอาไงดีเพื่อนเปิดประตูไม่ได้ดีตอนเนี้ย ถึงป้าคิดว่าตอนนี้เฮ้ยอะไรไปถึงก่อน เอาเพื่อน โดดต่าง โดดกลับไม่อาจร้อยโดดกลับ เอาแล้วขายมุมเปลี่ยนมาหาคนที่เฉยโอเคถ้าเกิดมาหาคนนี้ก็ มูลิเลยแล้วกัน ไม่รู้ว่าคนนั้นลุกเองปะ ถ้าเกิดลุกเองก็น่าจะลุกไปนานแล้วป่ะอันนี้ไม่รู้โอเคเรียบร้อย โอเคเรามาโมลิคนนี้ปิดฉากแบบสวยๆหรูๆกัน คือถ้าเกิดเป็นสมัยแพทเมื่อก่อนที่เราโมลิคนสุดท้ายไม่ได้เหมือนตอนเนี้ยคือเราต้องไปเดินหาหลุมก่อนอะเราค่อยมาตีอีกรอบนึงให้ติดเปลี่ยนขายมุมจะโมลิได้อะคือแบบตอนนั้นอย่างเซ็งจัดแง่เป็นไง perk จดมูลค่าที่เบ้าใบแต่เอาจริงตาที่ได้เล่นก็เพราะไอ้นะ perk อะไรทางออกกันล้วนอะแต่ก็โอเคถือว่าได้เล่นได้จัดก็จีผมตานี้ skin อะไรวะเนี่ยยิ่งเล่นเกมจริงเลยคือแบบ <laughs> นี่มันสาวพังที่หายเลยรู้สึกว่าเซอร์ตอนนี้เขาจะปั่น ก็แบบอันนี้หน่อยเอาสตีฟออกไปเลยอะไรวะ <laughs> อย่างนี้ก็แย่เลยดิอย่างนี้ โอเคเจอเนี่ยสุดท้ายแล้วผมคนนั้นเขาไปเนียนอยู่คอมแมปนู่น เดี๋ยวสตีฟตายเฉยเลยผมไม่ทันได้แบบปั่นไฟดีเอาแล้วนี่อะไรเนี่ยมาแอบอยู่ขอบนี่เพื่อน <laughs> คือแบบจะโดนด่าโป้เนี่ย
Adanika dingia asapome.
แล้วรอบนี้ชุดมาเข้าทีมกับด่านหนาวๆอย่างนี้ไหมเนี่ย แล้วคือตามเมื่อกี้มีคนโยนแล้วจบอย่างไวนะประเด็นแล้วผมเห็นรอยตรงนี้ คนหนึ่งโอเคออกตรงนี้ละปะ นี่ไง รอยอยู่นี่ มากลับมาเอ้าไม่ใช่ โอเคก็ เข้าหลังมาก่อน ปล่อยไหมเอ้ยกระตุกเฉยอยู่ดีก็กระตุกตีหลังมา เราปล่อยก่อนเอ้ยไม่ปล่อยละในเมื่อขายมุมเปลี่ยนไปหากันนี้ก็ไล่สุดเลยแล้วกัน โอเครอเพื่อนทีนึง ลองให้ได้ก่อนวะเนี่ยโอเค ตีมา เฮ้ยฉีกไว้นี่ ได้เสียงอยู่นี่ เขาจะเล่นมาข้างหน้าเราเก็บโอ๊กแดงเลยดีไหมคือแบบรู้สึกแบบไม่อยากอะไรกับเขาแล้วอะ เก็บเลยแล้วกันปะ หมั่นไส้ละบอกตรงเลยคือแบบหมั่นไส้ละโดดกลับเพื่อนโดดกลับมา เอ้ยมันหลบโอ๊กแดงเราเซียนวะคนนี้ หลบโอ๊กแดงเราอย่างเซียนเลยอะแล้วก็ดีเราเจอที่คนหนึ่งเฮ้ยสปินฉีกด้วย อย่างที่บอกในๆผมเก็บโอแรงได้ละโอ๊กแรงเลยว่าโอ๊กแดงได้แล้วผมก็จะแบบไล่สุดเลยแล้วกัน โดด เอาโดดตรงไหนโอเคโดดตรงนี้ โอเคโดนหลังขาดไปก่อนทีนึง เอ้ยเดี๋ยวไม่โดน เฮ้ย โดนไปก่อนทีนึงเราเห็นนี่เสียบอร์ดได้อยู่คนหนึ่งจะเอาเก็บจบเลยไม่ได้ตานี้ บางทีก็โอเวอร์โอวังเกิน เดี๋ยวเราควรปล่อยก่อนดิเราเห็นตำแหน่งคนทั้งสองคนแล้วนะตอนเนี้ย โอเค ออกคนนี้คนนึง ออกคนนี้คนนึงนี่เราเจอแล้วผม เขาจะมาดึงลาล่าเหรอแล้วลาล่าล้มไหนแล้วจะไม่ได้จริงอันนี้คือลืม ไม่ก็แม่ข้างหน้าแหละผมจำไม่ได้โอเคปล่อยกันไปกันโอเคมาอุ้มลาล่าก่อนแล้วกันเดี๋ยวๆก็คือเดี๋ยวเอ้าคนนั้นลุกขึ้นไปแล้วแป๊บเดียวเองนะอันนี้ตีสี่มันทำไมอะไรดูเขาแบบสามัคคีจัง โอเคแขวนไว้ก่อน stack แรกชื่อก่อนตอนนี้แบบ ปั่นไฟกันโหดโหด นี่คนอยู่นี่อื้อเลย เราต้องแบบพยายามแพร่เชื้อก่อนแล้วนะตอนนี้ โดนว่าสักทีนึงเอ้ยอะไรไปโดนก่อนวะ โอเคพ่นนี้ก่อนแล้วก็ ทิ้งกลับมา เพราะว่าตอนนี้ขายมุมคืออยู่ที่ลาล่าโอเคลาล่าเขา เห็นออร่าตรงนี้ละ เราฟาร์มขายมุมก่อนดีไหมหรือว่าไงดี เราเห็นออร่าเขาอยู่เลยนะตอนนี้โอเคมันบอกกลับมา เอ้ยทำไมเดี๋ยวนะเขารู้ได้ยังไงเนี่ย ว่าเราแบบเราดักคนเนี้ย ไปเพื่อน moonwalk กลับมาตายยากปะไม่รู้แหละตีมา ฟาหลังมาก่อน แขวนเลยปะ ว่าจะขี้ซ้ำเกินไปไหมเนี่ยชื่อแบบจะเอาโมลี่เสียท้ายเกมไม่ใช่เหรอ <laughs> โอเคโอเคแขวนก่อนแขวนก่อนเดี๋ยวค่อย หาคนเปลี่ยนขายมุมรอบหน้าแล้วกัน เจ๊คืนนี้นี่ไงปั่นได้อย่างเยอะจัดโอเค คนตัวนี้ก่อนแล้วกัน ไม่รู้ว่าคนนี้จะเป็น เปลี่ยนขายมุมไหมโอเคไม่เปลี่ยน เพราะว่าขายมุมเปลี่ยนไปหาลีออนชัวร์เพราะว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่เราแบบว่าตีได้มากสุดละนี่เห็นรอยอยู่นี่ไงลีออนอยู่นี่ เฮ้ยอยากพ้นอ้วกเสร็จมากเลยอยากแพ้คำสาปก่อนอะโอเคก็เดินตามพดาพดาก่อนแล้วกัน เอ๊ะถ้าเกิดเข้าหน้าต่างผมปล่อย อ้วกเสร็จเลยโอเค เข้าหลังมากองหนึ่ง เอ๊ะปั่นไฟโหดจัดมาก moonwalk กลับมาเอ้ยคนนี้โคตรโหดคนนี้ สเต็ป จะแบบแพรวๆมากเอาถ้าขายมุมไม่ยอมเปลี่ยนอะไรเนี่ย ไม่ใช่ว่าผมตีคนที่เสร็จขายมุมเปลี่ยนนะ คือแบบอย่างนี้ที่แย่เลยนะ โอเคเราจะยังไม่ให้แบบลาล่าตายอะไรกันมาขอเชื้ออะไรก่อนโอเครอก่อนทีนึงแล้วก็นี่เรียบร้อยคนที่หลงแล้วผม ไม้ตรงไหน มาอยู่นี่รอไว้รอบนึง ขายมุมเปลี่ยนปะไม่ยอมเปลี่ยนเฉยอะไรวะเนี่ย เอ้ยลาล่าเกิดการล้างหน้าเกิดขึ้นโอเคข้างหน้าเป็นซิมเบอร์วอร์ด โอเคแขวนมาก่อน ตอนนี้ก็พยายามเก็บ stack จดจำค่าก็ไอเห็นหัวขาวๆตรงนี้ ไปแล้วนะได้ยินเสียงคนไหนอะฮึอะฮึอยู่ ด่านนี้ไม้มันโหดนะรอบวนแต่ละที่ก็คือแบบอย่างสุดมากอะ เนี่ยใช่ไหมข้างหน้าเนี่ยอย่างโคตรสุดเลยเข้าหลังว่าเอ้ยติดเชื้อเลยว่ะอย่างโคตรเทพรอมาทีนึง รอมาอีกทีนึงเรียบร้อยน่าต้องเสียไม้ก่อนไม่น่าได้หลังผมคิดว่านี่ไง โอเคอย่างน้อยเขาก็เสียไม้โหดไป คือเล่นเซเนี่ยผมมองว่าเราแบบว่าไม่แบบ ไม่ได้คนก็ไม่ต้องไปเสียใจเลยมากนะเพราะว่ามันแบบ ว่าไงเดียเราต้องเล่นท้ายเกมอ่ะยิ่งท้ายเกมเขาเล่นยากก็ยิ่งแบบยิ่งสบายเราอ่ะ ครับ โดดเรียบร้อย ไปเซเบอร์วอร์ดคนนี้ ผมว่านะผมจะรอโอกาสลีออนล้างหน้าอะไรกันไม่ก็ไปตีใครนะ ไปตีละลายแบบล้มๆไปเลยอย่างเงี้ยโอเคลีออนอยู่ไกลนู่นแต่ละลายอยู่ไหนก็ไม่รู้ เนี่ยเคยได้ปะเคยได้ปั่นในเยอะการเป็นคนนี้เฉยเป็นยาขาตันคนนี้โอเคแพร่เชื้อก่อนแพร่เชื้อแพร่เชื้อนี่แหละแพร่เชื้อ balance เหรอมาดิ balance จริงจริงแล้วแบบเราดักหน้าปากซอยได้อยู่เรียบร้อยตอนนี้ stack โปรป้าคิดว่าเอ้ยนี่ไงนี่ลาล่าปะเนี่ยเห็นออร่า นี่ออร่าจาก perk อันนั้นนี่คนที่เป็นลาล่าจริง มาที่เพื่อน เข้าหลังมาที่ผมเงียบไม่ใช่นะผมเม้มปากอยู่ผมเก่งหน้ารอเขาแบบตัดหน้าอะไรอย่างงี้ ตีปะ ไอ้เหี้ยโอ้โหโซตันเกิดโทษ มาเพื่อนเราวิ่งไปขึ้น 5% เวลาแป๊บหนึ่งนะ เรียบร้อยคนนี้ล้มเอาจริงคนนี้ตายแล้วนะแต่คือแบบ ยังไม่ยุ่งเลย <laughs> โอเคปล่อยขอแบบอีโก้ติดเล่นก่อนนี่มาหาลีออนคนนี้ดีกว่าลีออนนี่ติดเชื้ออยู่ แต่ยังไม่แบบถึงขั้นติดเจ็บผมมาขอลองฝืนไล่ดูก่อน ผมว่าแค่นิดเดียวน่าจะเจ็บแล้วคิดว่าเนี่ยถ้าเกิดเขาปั๊มไม้อย่างงี้นะเอ้ยไปโดนสักหยด เนี่ยคนนี้เฟส2แน่เพราะว่าไม่มีใครกล้าช่วยผมเพราะว่าอีกคนนึงก็คือแบบเจ็บอยู่นี่ไงบอกแล้วเฟส2ชัวร์ <laughs> ตอนนี้มีคนใกล้ตาย2คนแล้วเนี่ย มาเพี้ยน คนนี้จะเปลี่ยนหายผมมาถ้าเกิดผมตีล้มอ่ะจะได้แบบตามซ้ำไปภาคหน้า คือไม่ใช่หรอกขอแค่ฮิตเดียวอ่ะเราก็จะได้แบบได้อะไรครบๆอ่ะตอนเนี้ยโอเคฟาดหลังมา อ๋อมือถือเหรอ แต่เขาไอแบบฮึอยู่นะแต่ไอมันไม่ได้แบบเกี่ยวกับการเก็บเสียงใช่ปะ โอเคฟาดหลังมาโบ๊ะหนึ่ง โอเคคนนี้เฟส2ยังไม่ตายว่าแต่ลาล่าเขาก็ติดเชื้อเจอแล้วเขาหายไปไหนแล้ววะเนี่ยโอเคแต่ผมเจอลีออนอยู่นี่ มาตอนนี้ขอแค่ หาลาล่าให้เจอเอ้ยนกบินตรงนี้ มีคนล้างหน้าอ๋อลาล่าอยู่นี่ผมลาล่าอยู่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว ขอแบบขออนุญาตตามไปก่อนเนี่ยเขาล้างหน้าตรงเนี้ยเขาล้างหน้าตรงนี้แล้วหายไปไหนวะเนี่ย อยู่แม่ทิพย์นี่หรอ ล้างแล้วก็คือแบบหายเลยอ่ะ ไม่ก็แบบสักตู้หนึ่งตู้เดียวเนี่ย <laughs> แล้วตู้นี้จริงโหเหลือจะเชื่อ โอเคโอเควางเราจะมูลิเราจะปล่อยเขาไปก่อนอะมีคนกำลังปั่นไฟบ้านใหญ่โอเคผมปล่อยก่อนมาไล่ลีออนก่อนดีกว่า ผมไม่รู้ว่าลีออนตายยังไงแต่ขอแบบขอพยายามฝืนไล่ก่อน มาดิเพี้ยนตอนนี้ไม้ไปเนี่ยไม่ใช่แต่มีหน้าต่างอยู่ ไม่โดดไม่ให้โดดโอเคร้อยเจ็บจนได้กว่าจะเจ็บทีนึงให้ตาย โบ๊ะ ร้อยขายมึงเปลี่ยนมาหาคนนี้ไม่ใช่ว่าลีออนตายนะผมจำไม่ได้อะจำไม่ได้จริงว่าลีออนตายยังอะตายปะโอเคไม่ตาย <laughs> คือแบบอย่างลุ้นจัดเลยอะ เฮ้ยมีคนกำลังปั่นไฟต่อถ้าเกิดจำไม่ผิดนะตอนนี้คือเจอทุกคนคือใกล้ขิดกันทุกคนแล้วนะเพราะว่าดูเห็นแถวข้างล่างไหมผมขอแค่แบบคนละเฟสอะก็คือตายหมดละ นี่เห็นออร่าคนแบบรัวๆเลยโอเคทำตรงไล่ก่อนเดี๋ยวเขาแบบไม่ได้ปั่นไฟดี เอ้ยนั่นไงจนได้โอเคมีคนเนียนปั่นตรงนี้โอเคว่าผมปล่อยก่อน นี่ไล่ลีออนก่อนผมเพราะว่าลีออนเป็นขายเราจะได้แบบโมลิท้ายเกมแบบดีๆจริงๆจังก่อน โอเคทำทรงแบบทำทรงไล่ไม่ได้ก่อนเอ้ยหลอกโดดเฉยจริงๆนี่ตีจบแล้วเนี่ยเพื่อนโดดไหมโดดไหมเออนั่นแหละมาเพื่อนวิ่งไปขึ้นอีก 5% เอ้ยแต่ละคนหายใจกันหมดเลยสุดยอดมากโอเคว่าผมไม่สนอ่ะผมจะแพ้เสือก่อนไอ้เจียวโอ้เด็กเข้าปากโอ้เด็กเข้าปากเราเฉยอย่างนี้ก็แพ้เสือไม่ได้ดิอย่างนี้มาดิเพื่อนอย่างนี้ก็แพ้เสือไม่ได้ เอ้ยไปโดนโดนนี้มันเก่งจังวะ โดนหน้าไปก่อน ไอ้ชี้ไม่โดนไม่โดนเฉยเพื่อนโดดปะโอเคเพื่อนพังก็ได้วะงานทั้งวันแน่ มาดิไอ้จะเอายังไงลองทีนึง มาเพื่อนเครื่องหน้าจะติดแล้วต้องมีคนแบบ เรียบร้อยไปปั่นให้ได้ดี เรียบร้อยมีคนปั่นติดจนได้เอ้ยคนนั้นติดเชื้อไปว่าอย่างนี้เรียออนเป็นคนไปดึงดีเรามีโอแดงอยู่นะมาเพื่อนเรียบร้อยประตูกั้นแล้วผม มันบอกกลับมาเพื่อนบอกกลับมาเรียบร้อยเราผมเจอคนนี้ คนชายคนนี้เอ้ยเอาว่ะเพื่อนมาดิมา ขอโมลิหน่อยไหนๆก็คือแบบประตูยังกั้นอยู่ มาดิขออาซากุบีคนนี้หน่อย แล้วผมติดเล่นใช่ไหม คือถ้าเกิดดูแขวนอะไรคือจบไปนานแล้วนะเอ้ยใครดึงคนอยู่ข้างผมวะน่ะ เพื่อน ไป โอแดงอัดหน้าไปบายบายคนหนึ่งมารอบนี้ใครจะเป็นขายมุมแทนแล้วเอ่ยโอเคตอนนี้ประตูยังแบบกั้นแบบชิวๆอยู่เอ้ยประตูตานี้มัน ค่อนข้างอยู่ใกล้นะเอ้ยมีใครมีคนอยู่ตู้ทุกคนมีคนเข้าตู้ เฮ้ยเห็นทุกคนอยู่ตู้น่ะ มีคนเข้าตู้จริงทุกคน มาที่เพื่อน บอกแล้วเราเห็นคนอยู่ตู้ ประตูมันแง้มเพื่อนโอเคโอเคปล่อยปล่อยปล่อยอย่างที่บอกยิงแขวนอะเกมจบไปละแต่ผมจะตั้งใจโมลี่ก่อน เมื่อกี้เห็นคนตรงนี้อื้อเลย เฮ้ยมีคนล้างหน้าล้างหน้าไหนวะน่ะไปฝืนล้างแบบไกลๆเลย ตอนนี้คือเหลือแค่เซเบอร์ผมที่เราพอจะพอเห็นออร่าได้แต่ต้องรอเขาติดเชื้อก่อนนะ คือไม่รู้เมื่อไหร่ด้วยโอเคไป เรียบร้อยปล่อยเชื้อที่ประตูก่อนเผื่อคนมาสะกิดจะได้แบบ จะได้รู้ที่รู้ทาง เอ้ยอีกคนก็ล้างหน้าโอเค ล้างหน้าทั้งหมดเอ้าคนนี้ อะไรเนี่ยเนี่ย มาดิเพื่อนอ๋อเขาพยายามดึงคนนี้มาดิเพื่อน สักทีนึงเรียบร้อย อีกคนนี่จะฝืนเปิดประตูป่ะผมว่าฝืนเปิดแน่เลย โอเคเพื่อนเข้าหลังมาสักทีนึง ออกไปแล้ววะเนี่ย ผมจำไม่ได้ว่าอีกประตูอยู่ไหนนะจำไม่ได้จริงอีกประตูน่าอยู่ใกล้กันแหละ กระโดดไหม โอเคตกมานี้ balance ป่ะไม่ใช่ไม่ใช่ balance สวัสดีเพื่อนกว่าผมจะลงไม่ได้ประตูน่าจะเปิดติดก่อนเนี่ยเอาจริง สวัสดีเพื่อนเอา ร้อยคนนี้ เอาร้อยคนนั้นแห้งตายแห้งตายเฉย เฮ้ยเพื่อน ขอทีนึง ทีนึงร้อยจนได้ โบเปลี่ยนขายมึงไหมไม่ยอมเปลี่ยนด้วยโอเคไปหาอีกประตูนึงก่อนเฮ้ยทุกคนประตูนู้นแดงอยู่แปลว่ามีคนกำลังฝืนเปิด คนที่ว่าทันปะ อาปาคิดว่าผมว่าไม่ทันนี่ไงคือเขาพยายามฝืนเปิดจริง <laughs> คือเปิดตั้งนานได้แค่แบบได้แค่2 ขีดโอ้โห คือแบบครึ่งเดียวเองนะมาเพื่อน ออกไปไหนละนี่ไงรออยู่นี่รออยู่นี่ มาว่าเกิดตีนีลมนั้นน่าจะเปลี่ยนขายมุมชัวร์คิดว่า หมาดีเพื่อนกล่องน่าจะแห้งตายพับไม้มาเรียบร้อย ก่อนผู้นั้นจะแห้งตายจะได้แบบ เจเล่นไหม แล้วคือผมเชิญคนนั้นนานมากอะเอาจนแบบจะแห้งแล้วอะ เนี่ยเขาเพิ่งจะเปิดประตูอะตอนแรกถ้าเกิดเขาใจนิ่งนะรอนะแบบแห้งตายไปเลยอย่างเงี้ยผมว่าได้อยู่เรียบร้อยคนนี้ติดเชื้อแล้วผมติดเชื้อละตึงๆเรียบร้อยเพื่อนพับไหมปะไม่ยอมพับด้วยไม่ใช่ไม่พับไม่ยอมโดดกลับด้วย เพื่อนเปลี่ยนขายมุมมาโบะเรียบร้อยน้องเนียนรู้สึกว่าจะอยู่แถวข้างหน้าผมไปแหละ โมลิหน่อย เสียดายคือ ลาล่าไม่ได้ซากุเมะแห้งตายไปกลางเกมก่อน ยังเศร้าจัด บ๊ายบาย นี่แล้วเดียขาสั่นอยู่ที่พอดีมาเพื่อนขอโมลิหน่อยโมลิใกล้ไม้ไว้แหละ
Adanika dingia asapome.
<laughs> อย่างที่บอกผมไม่ชอบ skin เนี่ยมันแลดูแบบมันดูพังเกินไปผมเลยรู้สึกว่าไม่อินเท่าไหร่ ผมว่านะถ้าเกิดผมใช้ skin นี้จริงๆอ่ะผมจะเอาแค่ส่วนหัวไปเพื่อนไปอีกคนหนึ่งเป็นไง perk จดจำค่าบ๊อบใบเปิดประตูไม่ออก <laughs> โอเคก็ขอบคุณทุกคนที่ดูถึงตอนนี้แล้วผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะบ๊ายบายครับจีจีครับ